สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลัก10บนบวกหลัก10ล่างนะครับ ตัวเดียวเน้นๆนะครับผมก็เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้ง2สูตรก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับผมสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ งวดนี้สูตรไหนจะเข้าก็ไม่มีใครทราบนะครับสูตรที่ลงให้มันก็มีหลายสูตรมันก็อาจจะมีสูตรที่เข้าและสูตรที่หลุดนี่ปะปนกันไปนะครับอยู่ที่ใครจะเลือกสูตรไหนไปใช้งานนะครับ มาดูวิธีการคำนวณทั้ง2สูตรกันเลยนะครับ สูตรที่1ใช้หลักพันนะครับ บวกหลัก10บน4ครั้ง บวกหลักหน่วยบน3ครั้งนะครับบวกหน่วยท้ายครั้งที่2บวก8คงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับตัวเด่นตัวเดียวตัวนี้จะมาเฉพาะหลัก10บน และหลัก10ล่างเท่านั้นนะครับเน้นอยู่แค่2หลักนี้ สูตรที่2ใช้หลัก10ล่างบวกกัน3ครั้งนะครับบวก10หน้าครั้งที่2บวกหน่วยหน้าครั้งที่2บวก10ท้ายครั้งที่2บวก5คงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวเช่นกัน มาดูสถิติย้อนหลังที่ทำไว้นะครับมาดูงวดแรกนะครับสูตรที่1ได้เลข1สูตรที่2ได้เลข6ในเมื่อตัวเลขทั้ง2สูตรมันไม่ตรงกันนะครับ ท่านผู้ชมก็ต้องสันนิษฐานได้เลยว่าตัวหนึ่งมันจะมา10บน อีกตัวหนึ่งจะมา10ล่างนะมาดูว่า1กับ6มันเข้าทางไหนนะครับ ผลรางวัลออก0 1 9 6 5นะครับ เลข1ตรงนี้เห็นไหมครับเข้าที่10บน เลข6เข้าที่10ล่าง ก็จะมาแค่2หลักเท่านั้นนะครับไม่10บนก็10ล่าง งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้เลข9นะครับได้เลข9เหมือนกันทั้ง2สูตร ดังนั้นเราก็ต้องไปเทียบสูตร10บนหรือ10ล่างว่ามันตรงทางไหนนะครับ ผลรางวัลออกสู่9 903 99นะครับ เลข9มา10ล่างนะครับ นี่เข้า10ล่างถึงแม้มันจะออกหลักร้อยบนเราก็ไม่นับนะครับออกหลักหน่วยล่างเราก็ไม่นับนะครับเราเอาเฉพาะหลัก10กับหลัก10อย่างเดียวนะครับหลัก10บนกับล่าง อันนี้จะถูกเป็นงวดที่2งวดถัดมานะครับ คำนวณได้เลข0เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องมาเดาทางว่า0จะมา10บนหรือ10ล่างมีแค่2ทางเท่านั้นนะครับ ผลรางวัลออก27209นะครับเลข0เข้าที่ตำแหน่ง10ล่างนี่นะครับมาที่10ล่าง งวดถัดมานะครับ ได้เลข3เหมือนกันอีกนะครับ ก็ต้องดูว่าจะมาบนหรือมาล่างนะครับ ผลรางวัลออก87230นะครับ3เนี่ยมาที่10ล่าง ก็ถูกเป็นงวดที่ 4 งวดถัดมานะครับ สูตรที่ 1 ได้เลข 0 สูตรที่ 2 ได้เลข 1 ตัวเลขไม่ตรงกัน จากนั้นก็จะมาบน 1 ตัวมาล่าง 1 ตัวนะครับ ผลรางวัลออก 60516 เลข 0 ในสูตรที่ 1 เข้าที่ 10 บน เลข 1 เข้าที่ 10 ล่างนี่นะครับ ก็จะมาบน 1 ตัวมาล่าง 1 ตัวนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้เลข 6 เหมือนกันนะครับ อันนี้ต้องมาดูว่าจะเข้าบนหรือจะเข้าล่างนะครับ เพราะว่าได้ตัวเดียวนะครับ ออก 5 3 0 6 2 เลข 6 มาที่ 10 ล่างนะครับ มาที่ 10 ล่างก็ถูกทั้ง 2 สูตรนะครับ เลข 6 งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้เลข 5 กับเลข 1 ตัวเลขไม่ตรงกันนะครับ ดังนั้นจะต้องมี 10 บน 1 ตัว มี 10 ล่าง 1 ตัวนะครับ ต้องแยกให้ถูกว่าตัวไหนจะอยู่บนอยู่ล่างนะครับ ผลรางวัลออก 4 5 3 1 1 นะครับ เลข 5 ตัวนี้นะครับ เข้าที่ 10 บน ส่วนเลข 1 ก็เข้าที่ 10 ล่าง ออกหน่วยล่างเราก็ไม่นับนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้เลข 8 กับเลข 6 ตัวเลขก็ไม่ตรงกันนะครับ ดังนั้นก็จะมา 10 บน 1 ตัวมา 10 ล่าง 1 ตัวนะครับ ผลรางวัลออก 7 8 2 6 7 เลข 8 ในสูตรที่ 1 เข้าที่ 10 บน เลข 6 ในสูตรที่ 2 เข้าที่ 10 ล่าง นี่ก็ถือว่าแม่นยำนะครับ ก็ถูกทั้ง 2 สูตร มาดูงวดล่าสุดนะครับ สูตรที่ 1 ได้เลข 9 สูตรที่ 2 ได้เลข 9 นะครับ ได้ตัวเดียว คือ 9 จะมา 10 บนหรือ 10 ล่างแค่นั้นเอง ผลรางวัลออก 4 7 8 9 1 นะครับ ผลปรากฏว่าเข้าที่ 10 ล่างนะครับ 9 มาหลัก 10 ล่าง สถิติย้อนหลังนะครับทำให้ดูก็เข้าดีหมดนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 งวดติดยังไม่หลุดนะครับ เดี๋ยวมาคำนวณงวดใหม่นะครับ ในงวดวันที่ 16 กันยายนนะว่าสูตร 10 บน 10 ล่างตัวเดียวนะครับ ทั้ง 2 สูตรจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ มาดูสูตรที่ 1 ก่อนนะครับ ใช้หลักพันเลข 5 บวกหลัก 10 บนตรงนี้ 4 ครั้งนะครับ เลข 7 4 7 28 บวกหลักหน่วยบนตรงนี้ 3 ครั้งนะ เลข 8 จะบวกกัน 3 ครั้งนะครับ 3 ขีด 3 6 18 3 8 24นะครับ24นะครับ3บวกกัน8บวกกัน3ครั้ง3 8 24นะครับได้24นะเกือบบวกผิดนะครับแล้วก็มาบวก หน่วยท้ายครั้งที่2เลข1นะหน่วยท้ายครั้งที่2เลข1บวก8คงที่ บวก8คงที่5บวก28นะครับเป็น33 33มาบวกอีก4นะครับ33บวก4ก็เป็น37 37ก็เป็น57นะครับ57บวก1 58 58บวก8นะครับเป็น66ได้เลข6สูตรที่1ได้เลข6นะครับ ท่านผู้ชมว่าเลข6มันจะมาที่10บน หรือมันจะเข้าที่10ล่างตรงนี้ก็ ไม่มีใครรู้นะครับต้องไปรอลุ้นอย่างเดียวเอามาดูสูตรที่2กันก่อนนะครับสูตรที่2สูตรก็บวกไม่ยากนะครับก็ใช้หลัก10ล่างบวกกัน3ครั้ง3 9 27บวกหลัก10หน้าครั้งที่2เลข9บวกหน่วยหน้าครั้งที่2เลข6บวกหลัก10ท้ายครั้งที่2เลข9ตัวสุดท้ายจะบวก5คงที่นะครับ27นะบวก9เท่ากับ36 36บวก6เป็น42 42บวก9ได้51 51มาบวกอีก5เป็น56นะครับ ได้เลข6ดังนั้นตัวเลขทั้ง2สูตรได้ตัวเดียวกันนะครับ คือได้เลข6ท่านผู้ชมว่า6มันจะมา10บนหรือ10ล่างนะครับ แต่ผมว่า6มันน่าจะมา10บนนะเพราะว่าเมื่อวานนี้ลง10บนตัวเดียวให้นะ10บนตัวเดียว มันได้เลข6นะครับ10บนตัวเดียวมันได้เลข6ดังนั้น เลข6ทั้ง2สูตรก็มีโอกาสที่จะมา10บน ค่อนข้างสูงนะครับ แต่ถ้าใครชอบ10ล่างก็ไม่ว่ากันนะ เพราะดูจากสถิติแล้วเนี่ยเข้า10ล่างมา โอ้หลายงวดเลย <laughs> เข้า10ล่างมาหลายงวดเลยนะครับ นี่10ล่าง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 นะครับโอ้โห10ล่างนี่ยาวเลยนะครับ มี10บนแค่1 2 3 4งวดนะครับ ดังนั้นงวดนี้ ภาวนาให้มันมา10บนก็แล้วกันนะลุ้น <laughs> ผมลุ้นให้มันมา10บนนะครับแต่ไม่รู้มันจะจริงไหมนะครับท่านผู้ชมก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับถ้าชอบค่อยตามนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนเนาะเพราะว่าสูตรตัวเดียวบนล่าง ที่เป็นหลัก10บนหลัก10ล่างนี่มันไม่ได้มีแค่2สูตรนี้นะมันมีมากกว่านี้นะครับ แต่ผมเห็นว่าสูตรนี้ มันเป็นสูตรที่อยู่ในระดับต้นๆนะครับเปอร์เซ็นต์มาค่อนข้างสูงนะครับ ก็เลยเอามาลงให้ดูก่อนแล้วก็เป็นตัวเลขที่ผมชอบด้วยนะครับ หวังว่ามันน่าจะมาตามนี้นะครับ อย่าเพิ่งหลุดก็แล้วกันนะครับผม สูตรคำนวณส่วนสูตรอื่นนะครับเดี๋ยวก็จะทยอยลงให้นะครับยังจะมีหน่วยบนตัวเดียวนะครับร้อยบนตัวเดียวนะครับ แล้วก็อีกหลายๆสูตรเดี๋ยวทำข้อมูลเสร็จก็จะลงให้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ